สวัสดีผู้มารับชมทุกท่านครับผม นี่คือ Channel Dr. Test ครับกระผม Dr. Test มารายงานตัวแล้วครับผม นี่คือคลิปพิเศษนะครับ อัปเดตข่าวสารของเกม Vanguard Zero เซิร์ฟอังกฤษ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะครับผม โดยถ้าท่านไหนชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ หรือจะดีกว่านั้นคือถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม Channel Dr. Test นะครับ สามารถกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิป หรือไลฟ์ที่จะเกิดขึ้นใน Channel Dr. Test ได้นะครับผม เอาละครับ คลิปนี้ผมจะพูดอะไรบ้างก็ติดตามมาได้เลยครับ หลักๆ คือคลิปนี้ผมจะมาสรุปภาพรวมของการ์ดที่จะเข้ามาใหม่ในเดือนกันยายนนี้นะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงว่ากันยายนมันมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มันจะมีการแจกของรางวัลสำหรับคนเล่นที่เล่นมานานนะครับ แล้วแบบเล่นบ่อยมากก็จะมีการแจกของที่ดีมากขึ้น ก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับผม แล้วก็ปิดท้ายคลิปวันนี้โดยการผมจะมาพูดถึงการให้คะแนนแบบใหม่ในระบบ rank ของคนเล่นระดับ Legend ขึ้นไปนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับ ก็ในเดือนกันยายนนะครับบล็อกที่จะเข้ามาในเดือนกันยายนก็คือจะเป็นบล็อกที่เรียกว่า Thai Phoenix นะครับ ก็หลักๆก็คือจะเป็นการมาเป็นพวกของเสริมของ clan Gear Chronicle Royal Paladin แล้วก็ Neo Nectar นะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะให้ผมสรุปก็คือในส่วนของ Gear Chronicle G Unit 2 ใบที่เข้ามาใหม่คือตัว Crossover Dragon กับ Split Pegasus อันนี้จะแล้วแต่ความชอบนะครับ Split Pegasus ก็คือจะเป็นตัวช่วยในการเล่นของคนเล่น Gear Chronicle สายที่เป็นนักสัตว์กาลเวลานะครับ ส่วน Crossover มันก็คือจะเป็นในส่วนของการเพิ่มท่าปิดให้กับคนเล่นGear Chronicle สาย Time Rift ที่เล่น Chrono Jet G แล้วก็ Chrono Jet ร่างแรกนะครับผม ให้มี skill แบบเพิ่ม wave ที่น่าสนใจมากขึ้น แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดว่าเราทำได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ จบ turn นั้นไปก็อาจจะทำให้ด้านหน้าเราอ่อนการป้องกันไปพอควร ก็ประมาณนี้ครับกับ G Unit ของ Gear Chronicle ส่วนการ์ดเกรด1เกรด2เกรด3ก็จะมีการมาของตัว Perfect Guard แล้วก็ตัวการ์ดที่ทำให้เวลาคนเล่น skill Time Leap อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแบบต้องมาวางแผนในการคิดว่าจะลงการ์ดยังไงให้จบ turn นั้นไม่อ่อนป้องกันดี ก็อาจจะมีการ์ดเสริมเข้ามาอย่างตัว p a u s a Farm Peacock ที่ทำให้ตัวคนเล่น Time Leap มีความสุขมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ส่วน Royal Paladin จะมีการ์ด G Unit ที่เข้ามาใหม่ 2 ใบก็คือเป็นตัว Brave Lancer Dragon แล้วก็ตัว Luminous Hope Dragon แล้วก็จะมี การ์ดที่น่าสนใจอย่างตัวเอาไม้ร่างใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งอันนี้ขออนุญาตไม่พูดถึงเอาไม้นะครับ แต่จะพูดถึงการ์ดสำคัญที่มีผลต่อ meta คือตัวไอ้ Luminous Hope Dragon ซึ่งไอตัว Luminous Hope Dragon เนี่ยบอกเลยคือ มันมี skill คล้ายๆกับตัวการ์ดจากบล็อกแรกที่เป็น ชื่อว่ากาเบรดนะครับ คือตัว Luminous Hope Dragon ก็คือ skill ของมันจะคล้ายๆกาเบรดตรงที่ว่าเมื่อมีการโจมตีเกิดขึ้น มันจะสามารถเรียกเกรด2มาเติมสนามได้ แต่ ข้อดีกว่ากาเบดอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นกาเบดคือมันต้องบังคับว่าตัวกาเบดต้องโจมตี vanguard แล้วต้องโจมตีโดนด้วย ถึงจะสามารถเรียกเกรด2มาคอยเติมสนามเพื่อโจมตีต่อได้ แต่กรณีที่เป็น Luminous Hope Dragon ถ้าเกิดว่าเราทำเงื่อนไขผ่าน สามารถติด skill Brave ได้ ข้อดีที่ดีกว่ากาเบดคือ มันจะขอแค่ว่าให้มีการโจมตีเกิดขึ้น ก็คือจะโจมตี vanguard ก็ได้ หรือจะโจมตี rear guard ก็ได้ ขอแค่ว่ามีการโจมตีเกิดขึ้นปุ๊บ มันจะสามารถเรียกเกรด2มาเติมสนามได้ทันทีเลยครับผม อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับ คนที่แบบอาจจะดวงซวยกับกาเบดนิดนึงตอนนี้ก็น่าถามหาเหมือนกัน แต่มันอาจจะแย่หน่อยตรงที่ว่า ถ้าจะเล่น Luminous Hope Dragon ก็คือ มันต้องเล่นไป เล่นกันอย่างน้อยคู่หนึ่งครับ ถ้าจะเล่นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับกับ Royal Paladin ส่วน Neo Nectar Neo Nectar มีการ์ด GR เข้ามาใหม่ 2 ใบก็คือตัว Inferno กับ Sefina แล้วก็มีการมาของตัวอาชาการ์ดฐานใบใหม่นะครับ อย่าง Ranunculus of Searing Heart Archa ซึ่ง ถ้าพูดถึงการ์ดที่จะมีผลต่อ meta นะครับ ก็จะมีประมาณ 2-3 ใบด้วยกัน ถ้าเป็น G Unit ก็คือจะเป็น Sefina อันนี้จะ ทำให้การเรียกมาด้วย skill ของ Sefina เนี่ย การที่เรียกมาคือมันจะได้มี skill boost ทำให้การ เติมพลังหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันดีขึ้นมากสำหรับคนเล่น Neo Nectar นะครับ ถ้าเกิดอยากหาการ์ดเสริมก็เซฟิน่าก็เป็นใบหนึ่งที่น่าสนใจ ส่วนการ์ดฐานใหม่ที่เป็นอาชาร่างสองนะครับ ใบนี้บอกเลยสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นบอกเลยว่า น่าจะพอรู้แล้วว่ามันเป็นใบหนึ่งที่ทำให้ อาชาฐานร่างแรกมันคนเขาเก็บ เข้า ขึ้นหิ้งไปแล้วครับ เพราะว่า อาชา ฐานใบใหม่ที่มานี้คือ skill มันดีกว่ามากครับ เพราะว่า skill ของมันคือ เมื่อมีการ stride เกิดขึ้นใช่ไหมครับ หลังจากจ่ายค่า cost เกิดขึ้นใช่ไหมครับ มันจะเรียกการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ rear guard ใบอื่นได้ แล้วก็ ไอ rear guard ที่เรียกมาด้วย skill เนี้ยครับ มันจะได้ skill boost ซึ่งมันจะดีกว่าอาชาร่างแรกมาก เพราะว่า อย่างน้อยคือเรียกเกรด2มา เติมแนวหลังใช่ไหมครับ มันก็ได้รับ skill boost ก็ทำให้เล่นง่ายมากขึ้น แถม ด้านหลังก็ดูมีประโยชน์มากขึ้นกว่าชัดเจนครับผม ส่วน Neonecta อีกใบหนึ่งที่ คนเขานิยมกันในบล็อกไททริกเน็กนะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่ได้อยู่ในที่เขาเอามาโปรโมทกันนะครับ อีกใบหนึ่งที่คนเขาถามหากันแน่นอนก็คือจะเป็น การ์ดระดับ Triple Rare ที่เรียกว่า Face Maiden Odette นะครับ คือใบนี้ถ้าเกิดใครเคยเล่นNeonecta ถ้าเกิดใครเคยเล่นการ์ดที่ชื่อว่าเพีย ไอการ์ดเพียใบนั้นกับการ์ดใบนี้ skill จะคล้ายๆกัน แต่ตัว Odette นี้ skill จะดีกว่าเพียเยอะมาก เพราะว่ามันกระจายพลังอะไรได้ดีกว่า แล้วมันมี skill แบบเอาการ์ดขึ้นมือแบบส่งการ์ดกับ deck อะไรได้แบบค่อนข้างดีกว่าเพียเยอะมาก แล้วอันนี้คือจะเป็นใบหนึ่งที่จะมาถูกแทนที่กับการ์ดเพียของตัว Neonecta นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันกับการรีวิวการ์ดจากบล็อก Thai P Next นะครับ แล้วสำหรับท่านไหนที่เปิด บล็อก Thai P Next โดยใช้เพชรนะครับ ทุก 100 เพชรที่ท่านใช้ เพื่อเปิด บล็อกนี้นะครับ ท่านจะได้เหรียญพิเศษที่เรียกว่าRisu D Medal ผมขอแยกเรียกมันว่าเป็น D Medal แบบใหม่แล้วกันนะครับ ซึ่งไอตัว D Medal แบบใหม่เนี่ย มันไว้ใช้สำหรับกิจกรรมของภาค will+Dress ซึ่ง กิจกรรมประจำเดือนกันยานะครับ ของ will+Dress จะเป็นลักษณะคือ จะ ถ้าคนไหนที่เปิดบล็อกของ Thai Tree Next ด้วยเพชร จะได้ เหรียญ D Medal แบบใหม่มา ซึ่งถ้าสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเอาไปแลก skin ของภาค Overdress ได้ที่เคยออกมาแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่ง ถ้าอยากได้ skin ของภาค Overdress จริงๆ คือก็สะสมไม่ได้ 100 เหรียญ D Medal ใหม่ครับผม หรือถ้าเกิดท่านไหนสะสมไม่ถึงก็มันยังมีพวกแจก title หรือแบบแจกภาพโปรไฟล์อะไรแบบนี้ ก็เผื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเผื่อท่านไหนสนใจครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนมีเงินถุงเงินถังหน่อยนะครับ ก็สามารถใช้เพชรที่แบบเสียเงินนะครับ 1,000 เพชร เพื่อเอาไปแบบ เปิดซองปกติได้ แต่ว่ามันจะได้ข้อดีกว่าคือ มันจะได้ตัว เหรียญ D Medal แบบใหม่เนี่ยมา 2 เท่าคือจากเดิมที่ว่า 100 เพชรจะได้ 1 เหรียญใช่ไหมครับ ถ้าเกิดไปแลกโดยใช้แบบ เพชรแบบเสียเงิน 1,000 เพชร ไปแลกแบบระบบพิเศษเนี่ย มันจะได้มาก็คือ 1,000 เพชรเสียเงินจะได้เป็น ซองการ์ดของไททีเน็กเนี่ย10 ซอง แล้วก็ได้เหรียญ D Medal ของภาคไอของ D Medal ใหม่เนี่ย 20 เหรียญด้วยกัน ก็นี้สำหรับคนที่มีเงินถุงเงินถังนะครับ อ่ะ สำหรับรีวิวไททีเน็กก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ทีนี้ ในเดือนกันยายนมันจะมี กิจกรรมที่เรียกว่า U20 Championship Character Fight Campaign ซึ่งอันเนี้ย หลักๆก็คือจะมีการแจกเหรียญที่เรียกว่า U20 CS Medal ผมขออนุญาตเรียกมันว่าเป็น CS Medal แล้วกันเพราะว่าชื่อมันยาวเกิน ซึ่งไอเหรียญ CS Medal เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสะสมเนี่ยนะครับอันนี้ผมคำนวณเครื่องคิดเลขมาให้แล้ว ถ้าเราสะสมครบตามภารกิจที่เขาบอกเนี่ยมันจะได้มาประมาณ 3,000 เหรียญด้วยกัน 3,000 CS Medal เอาไปทำอะไรได้บ้าง เหรียญ CS Medal ทุก 200 เหรียญจะสามารถเอาไปแลกซอง ของแพ็คต่างๆได้ครับผมโดยแลกได้ตั้งแต่ได้ ลิ้นพันกันขอไปครับ โดยแลกได้ตั้งแต่แพ็คล่าสุดจนถึงแพ็คของไอแพ็คแรกสุดอย่างตัวไอ Generation Strike นะครับผมก็คือของโคโนเจ็ตนั่นเองครับผม หรือบางท่านอยากได้ตัวไอ เศษเสือหรือพวก ตั๋วข้ามอะไรพวกนี้ก็ไปแลกได้ครับแต่ผมมองว่ายังไงทุกท่านที่ทำหรือสะสมภารกิจเนี้ยยังไงก็คือหวังเอาตั๋วไปแลกกับซองอยู่แล้วครับ ซึ่งไอเหรียญ CS Medal เนี่ย การได้มาจะมาได้หลักๆคือ2วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือจะเป็นในเรื่องของการเข้าเกมตั้งแต่วันที่1ถึง27กันยายน เข้าวันไหนก็ได้ เป็นเวลา6วัน โดยแต่ละวันที่เข้าเนี่ยมันจะแจกอยู่100 CS Medal ด้วยกัน ดังนั้น6วันก็จะได้มา600 CS Medal อันนี้คือแบบแรกที่จะได้ CS Medal นะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือเป็นภารกิจพิเศษ สำหรับ เดือน ของภารกิจพิเศษนะครับซึ่งภารกิจพิเศษคือยังไงไอภารกิจพิเศษเนี่ยก็คือให้เราไปจัดการ Character Fight กับ สมาชิกในทีม Strider Fukuhara แล้วก็ Haime Flower ครับ ก็โดยสรุปคือไปเล่น Character Fight แบบกดข้ามก็ได้ครับ ให้แต่ละตัวละคร ที่เป็นสมาชิกดังกล่าวเนี่ย ผ่านไปให้ได้10การต่อสู้ครับ เมื่อครบ10การต่อสู้ของแต่ละตัวละครปุ๊บจะถือว่าเคลียร์1ภารกิจผ่านครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ครบเป็นทีมนะครับ ทุก3คนที่ครบ1ทีมก็คือจะได้มาอีก200 CS Medal รวมหมดก็คือมันจะเป็น แต่ละทีมก็คือจะมี4ภารกิจย่อยนะครับก็คือเคลียร์ Character Fight ของแต่ละคน เป็น3ภารกิจแล้วก็ถ้าเกิดครบ3ภารกิจนี้ก็จะได้ถือว่า complete 1ทีมก็จะเป็นภารกิจที่4ก็คือได้อีก200 CS Medal รวมหมดก็คือแต่ละทีมก็คือ จะมี4ภารกิจด้วยกัน3ทีมเป็น12ภารกิจนี่คือสิ่งที่ต้องทำสำหรับคนที่อยากจะเคลียร์ภารกิจพิเศษนี้นะครับผม โอเค ต่อไปสำหรับผู้เล่นที่เล่นมานานนะครับ สำหรับคนที่เล่นมานาน กับเกม Vanguard Zero เซิร์ฟอังกฤษนะครับผม ก็บอกเลยครับว่ามันมีแจกของรางวัลพิเศษสำหรับคนที่เล่นมานานนะครับ โดยยิ่งได้เล่นมานานเท่าไหร่ก็ตาม ก็จะได้ของพิเศษมากขึ้นเท่านั้นครับ โดย ขออนุญาตเปิดคร่าวๆว่าถ้าเกิดท่านเล่นมาสัก 10 วันแล้วก็จะได้ของง่ายๆอย่างตั๋วกาชา แบบก่อนภาค G ไปสัก 30 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดท่านเล่นนานกว่านั้นก็จะได้เป็นเศษเสือ หรือนานกว่านั้นอีกก็ได้เป็น ตั๋วแรก Triple Rare Card ครับ หรือนานกว่านั้นก็ได้ซองพิเศษไปสุ่มเล่นๆอีก 30 ซองครับ หรือนานกว่านั้นอีกก็มีแลก ก็จะได้เหรียญตัว G Skin Medal ก็คือไอเหรียญแลก skin ของภาค G แหละครับ ซึ่งเหรียญหนึ่งนี่บอกเลยมูลค่า 300 กว่าบาทได้ครับ เพราะว่าผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับ เคยซื้อ <laughs> ราคาแพงอยู่ หรือ ท่านไหนที่ login มานานกว่านั้นอีก ก็จะได้ตัวไอ ตั๋วแลก GR ซึ่งอันนี้ดีมากเลยนะ พอการ์ด GR ใบหนึ่งคือเสียเวลาในการทำนานเหมือนกัน แต่นี่คือถ้าสะสมเวลาเล่นมามากพอก็จะได้เลยครับ แล้ว ถ้าเกิดว่ายิ่งสะสมเวลาหนักกว่าเดิมอีก มันมีช่วงเวลา ถ้าเกิดว่าสะสมได้ถึง 500 วัน ก็เอาไปเลยครับเหรียญ GXD Medal ซึ่งอันนี้บอกเลยคุ้มมากเลยนะ เพราะว่าเหรียญ GXD เหรียญหนึ่งก็โหพันสองพันสองพันได้ครับ แต่สำหรับคนที่เล่นมานานผมว่าไม่น่าจะมีปัญหากันนะ เพราะว่าเขาน่าจะ craft การ์ดกันจนแบบ full deck กันไปเกือบทุกคนแล้วอะครับ โดยปกติเราจะรู้ได้ไงว่าเราเล่นมาแล้วกี่วัน ก็ท่านสามารถเช็คได้ว่าเล่นมานานขนาดไหน โดยการไปดูในโหมดของ Quest นะครับ แล้วกดตรง Achievement ให้ท่านเลื่อนหาตรงภารกิจที่เป็น Achievement ของ Login a total of จุดจุด day ก็คือสะสมวัน ภารกิจเชิงสะสมวันเข้าอะครับ แล้วท่านดูว่าท่านได้มากี่วันแล้ว ก็มาดูกันว่า มันเอาไปได้ของรางวัลอะไรบ้าง ซึ่งอย่างผมคือ เข้าเกมมาก็300กว่าวันแล้ว ก็น่าจะจบอยู่ที่ประมาณได้ของจนถึงแค่ตั้งแต่ gacha ticket จนถึงตัวไอ คูปอง แลก GR ได้ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ แต่ถ้าท่านไหนได้นานกว่านั้นก็ มันจะมีของแจกอีกเยอะครับ ซึ่งมันจะไปสุด ที่ประมาณ 550 วันสะสมนะครับ ถ้าเกิดว่าสะสมได้ถึง 550 วันสะสมปุ๊บ มันจะได้เป็นเศษ GR 5,000 เศษ ซึ่งอันนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่ามันจะไปแลก GR ใบไหนก็ได้ในอนาคตครับ แต่ถ้าเกิดเกิน 550 วันไป คือท่านขยันมากแบบเล่นเกมตั้งแต่แบบเปิดเซิร์ฟมาปุ๊บ บอกเลย ทุก 50 วันนะครับ ที่เกิน 550 ไปคือ ไม่ว่าจะเป็น 600 650 700 อะไรพวกนี้ครับ ที่มันเพิ่มไปหลังจากนี้อีก 50 วันเนี่ย ท่านก็จะได้เป็นเศษ GR ครั้งละ 2,500 เศษครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ ของแจกสำหรับผู้เล่นเก่านะครับ ที่สะสมวันเข้าเกมจำนวนมหาศาลนะครับผม โอเค ทีนี้มาสู่เรื่องสุดท้ายของวันนี้ครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการ ปรับระบบ rank ใน rank ของ Legend นะครับ ซึ่งจะพูดที่ถูกคือเป็นระบบการให้คะแนนของคนเล่น rank ในช่วง Legend นะครับ ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับ การให้คะแนนในระบบ rank จะเปลี่ยนนะครับ คือถ้าเกิดเป็นช่วงก่อน ตั้งแต่คือช่วงก่อนกันยาคือปกติเวลาเราลง rank ใช่ไหมครับ ช่วง Legend 0ถึง9เนี่ย คะแนนมันจะขึ้น rank ได้ง่ายมาก แต่พอช่วง Legend ประมาณ10ถึง19เนี่ย มันจะอาจจะเริ่มแบบขึ้น rank ได้ช้าแล้วจนประมาณช่วง Legend 20 นี่คือมันแบบต้องชนะรัวๆอย่างเดียวอะถึงจะขึ้น rank ได้ทีนึง ก็สาเหตุเป็นเพราะว่าช่วง Legend 0ถึง9เนี่ย ถ้าชนะมันได้ คะแนนเพิ่ม 30 แต่ถ้าแพ้ไปอ่ะมันหายไป 20 ก็บวกลบกันแล้วก็จะเป็นบวก 10 แต่ถ้าเกิดเป็น Legend 10ถึง19 คือบวกลบกันแล้วคือมันจะชนะได้ 25 แพ้เสียไป 20 ใช่ไหมครับ ก็คือบวก 5 แต่ถ้าเกิดว่า เกิน Legend 20 ขึ้นไป เวลาลง rank ที่นึงคือต้องชนะแบบ รัวๆ 5 ครั้ง ถึงจะได้ขึ้น rank ถัดไปเป็น Legend 21 22 ทีนึง ซึ่งอันนี้โดยทั่วไปคือคนเขาก็แบบโดยมากเขานิยมเล่นกันจนถึง Legend 20 ก็พอแล้ว เพราะว่าเกินกว่านั้นคือมันก็อาจจะเสียเวลาแบบต้องชนะต่อเนื่อง 5 ครั้งอ่ะถึงจะขึ้น rank ได้ทีนึง คนเขาก็อาจจะเบื่อกัน ระบบใหม่ที่จะมาในเดือนกันยานะครับ ก็คือ การไต่ rank มันจะ ไปได้ง่ายขึ้นครับ ก็คือ ระบบ rank จะเปลี่ยนจากที่ว่าช่วง Legend 0ถึง9นะครับ เราจะได้คะแนนก็คือถ้าชนะคือจะเป็นบวก 30 แล้วก็ถ้าแพ้จะเสียไป 10 คะแนน โดยสุทธิคือถ้าชนะแพ้สลับกันก็คือ มันจะบวก 20 นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Legend 10ถึง19 คือ ชนะได้บวก 25 แพ้เสียไป 15 ก็สุทธิก็คือหักลบกันไปก็คือบวก 10 และถ้าเกิดเป็น Legend 20ถึง49 ผมว่าจุดสำคัญของการ อัปเดตระบบ rank ใหม่ก็คือจะเป็นช่วง Legend 20ถึง49 เนี่ยครับ ก็คือ ปกติคือเลย Legend 20 ไปแล้วคือ มันต้องชนะรัวๆใช่ไหมครับ ถึงจะแบบ ค่อยอัพ rank ได้ทีนึง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นระบบใหม่คือ อย่างน้อยคือมันจะคล้ายๆกับ Legend 10ถึง19 ที่เราเคยไต่กันประจำครับ แต่นี่คือเปลี่ยน ช่วง 10ถึง19 เนี่ย ระบบ rank ใหม่ก็จะเป็นช่วง 20ถึง49 คือแบบ เราก็จะมีกำลังใจในการไต่ rank มากขึ้น เพราะว่า คะแนนในการเพิ่ม rank ทีนึงคือมันจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม แล้ว ระบบ rank คือมันจะกลับไปเหมือนเดิมก็คือแบบ ต้องชนะรัวๆ5ครั้ง5ครั้งติดกันเนี่ยคือจะเป็นช่วง Legend 50 ขึ้นไป ดังนั้นโดยสรุปคือ ระบบ rank ใหม่เนี่ยจะทำให้คนที่เล่น rank ในช่วงระดับ Legend เนี่ย ถ้าเกิดเล่นจำนวนเกมเท่าเดิมเนี่ย จากเดิมที่ว่ามันจบได้ที่ประมาณ Legend 20 ใช่ไหมครับ ระบบใหม่ก็อาจจะทำให้เราสามารถ ขยับไปได้ถึง Legend 30 ได้ อันนี้ประมาณคร่าวๆนะครับ สุดท้ายแล้วมันไปได้ไกลขนาดไหนก็จะอยู่ที่คนเล่นนะครับ แต่ก็ สำหรับไอ้ ระบบใหม่เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือมัน ทำให้เรามีกำลังใจในการไต่ rank ได้มากขึ้น แล้วก็มันไปได้ไกลมากขึ้น ด้วยจำนวนการเล่นเท่าเดิม นั่นเองครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็เดือนกันยานะครับ มันจะมี งานแข่งพิเศษสำหรับคนที่สนใจจะไปงานแข่งเดือนตุลานะครับ เดือนกันยามันจะมีงานแข่งพิเศษเพื่อคัดตัว หาคนเล่นนะครับ ไป แข่ง อีเวนต์พิเศษของเซิร์ฟอังกฤษนะครับ อย่าง Vanguard Zero Summer Circuit ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็บอกเลยเดือนกันยามันมีรอบคัดตัว ท่านไหนที่แบบ ช่วงเดือนมิถุนาถึงสิงหาเนี่ย ไม่สามารถไต่ rank ขึ้น top 30 ได้ ก็อันนี้จะเป็นโอกาสสำหรับ การไต่ rank ไม่ใช่ครับโอกาสในการลงแข่งงานตุลานะครับ ก็คือ เดือนกันยาเนี่ยจะมีงานแข่งรอบ qualify คือรอบคัดตัวเนี่ย2รอบด้วยกัน ถ้ารอบใดรอบหนึ่งท่านชนะก็ ไปงานแข่งเดือนตุลาได้เลยครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ กับอัปเดตข่าวสารของเกม Vanguard Zero เซิร์ฟอังกฤษครับผม จริงๆ มันยังมีในส่วนของ อีเวนต์พิเศษที่จะมาในเดือนกันยายนอย่างตัว clan event ของนารุคามิ แล้วก็เป็น อีเวนต์ฤดูร้อนของโครโนแล้วก็คาซึมะ ก็อันนี้ขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ถ้าท่านไหนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปของผมในอนาคตได้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้ครับ ผมไลฟ์ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา1 ทุ่มครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดตามกันได้นะครับผม ก็สำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับผม